ก็ได้แต่วันนี้ทำอะไร
ครับก็
นะครับ
จุดประสงค์ที่วันนี้
ปายกกันเลย
พี เอ สวยโกลกนะครับ
ค่ะ
ได้มาแจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับชาวชุมชนสวนมะพร้าวนะฮะเนื่องจากว่า ในพื้นที่นี้นะเกิดอุทกภัยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับก็ พี เอ สวยโกลกก็คำนึงถึงว่าเราเป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็ควรจะมีกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับก็เลยจัดถุงยังชีพเนี่ยมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยนะครับก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนบางส่วนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตามนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี เอ นะครับว่า Light for Life นะครับเราจะใส่ใจทุกชีวิตนะครับ
มีจุดอื่นที่จะไปอีกไหมคะ
มีที่ตำบลมูโนะนะครับซึ่งได้แจก ถุงยังชีพไปแล้วนะครับประมาณร้อยร้อยกว่ารายนะครับ
อ๋อแจกไปแล้ว อ๋อ ค่ะ
และพรุ่งนี้จะไปแจกที่ อำเภอเคลื่อนที่นะครับที่ตำบลมูโนะอีกครั้งหนึ่ง
โอเคค่ะ พูดถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะ ชาวบ้านเป็นยังไงบ้าง
ก็ชาวบ้าน ในพื้นที่ก็ให้การตอบรับนะครับในกิจกรรมนะครับแล้วก็ในช่วงที่เกิดอุทกภัยนะครับชาวบ้านให้ความร่วมมือกับการไฟฟ้าหรือ พี เอ เป็นอย่างดีนะฮะในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับก็ถือว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นการตอบแทนสังคมนะครับที่ให้ความร่วมมือกับกิจการของการไฟฟ้ามาด้วยดีตลอดนะครับ
เอ่อแกแกแกเพิ่นเดี๋ยว